โอเคมาครับสำหรับบ้านสีเหลืองใครที่อยากจะเลือกสีเหลืองอีกพิมพ์มาเลยนะฮะสองสี่นะฮะถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มเปิดไพ่ใบที่หนึ่งนะฮะไพ่ใบที่หนึ่งของเรานะครับบอกว่าณปัจจุบันนี้คุณมีสถานการณ์อย่างไรนะครับนะมีความเอ่อเป็นอะไรอยู่มีติดขัดเรื่องอะไรอยู่นะครับติดขัดเรื่องอะไรอยู่มีปัญหาเรื่องอะไรอยู่นะฮะอ่ะเรามาดูไพ่ใบที่หนึ่งกันสวัสดีพี่รัตนิดาเนี่ยพร้อมไหมครับสำหรับไพ่ใบที่หนึ่งเนี่ยนับหนึ่ง บ้านสีเหลืองนะครับนับหนึ่งนับสองนับสามคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ ได้ไพ่เป็นปืนนะฮะนะครับเห็นไหมเห็นไหมนะครับเป็นไพ่ปืนนะฮะนะครับสีแดงฉาดอย่างนี้เลยนะใส่ ลูกกระสุนเตรียมตัวนะครับนะอ่ะสำหรับไพ่ใบนี้นะครับบ้านสีเหลืองนะบอกไว้เลยนะครับว่า สถานการณ์ตอนนี้คนมีความหวังค่อนข้างสูงเลยหวังกับอะไรหวังกับงานงานที่ทำตอนนี้คุณกำลังแบบมุ่งเป้าในการทำงานมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ฟาลูกฟุกที่ตั้งใจทำงานน้องแม็กธีรทัศน์ตั้งใจทำงานพี่แอปเปิลดีก็ตั้งใจทำคลิปเนี้ยเรียกได้ว่ามีความตั้งใจมุ่งมั่นเป้าหมายชัดเจนเพราะคุณกำลังที่จะจริงจังกับมันมากขึ้นแล้วก็ทำเต็มที่ต่องานที่ได้รับผิดชอบแล้วก็รู้สึกมีความสุขและสนุกกับมันด้วยเพียงแต่ว่ามันรู้สึกว่ายังไม่ไม่ได้อะไรกลับคืนมาที่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะได้กลับคืนมาแบบเต็มๆหรือว่าเต็มตัวอะไรเงี้ยมันยังไม่เต็มขนาดนั้นถูกต้องไหมนะเท่าที่ดูมันยังไม่ได้กลับมาเต็มๆถูกต้องไหมแต่ว่าคุณมีความตั้งใจมุ่งมั่นจริงไหมครับพี่ฟารุฟุกจริงไหมครับพี่แอปเปิลดีแล้วก็จริงไหมครับน้องแม็กธีรทัศน์เนาะปัญหาของคุณตอนนี้คือมีอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องการเงินครับอืม เรื่องการเงินที่เป็นหลักๆเนาะไอ้เรื่องความรักก็มีบ้างสำหรับบางคนที่เลือกสีเหลืองนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยไพ่ไม่ได้บอกเลยครับว่าเป็นเรื่องอะไรแต่ส่วนใหญ่คือปัญหาเนี่ยปืนเนี่ยก็คืองานเนาะงานที่มาจากเงินเอาเป็นว่างานเนี่ยมันชัดเจนมากๆคุณมีเรื่องของงานที่ชัดเจนมีงานที่ค่อนข้างจะตรงเป้าแล้วก็รู้สึกสนุกกับมันและมีความสุขกับงานมากๆเพียงแต่ว่ามันไม่ได้กลับมาเป็นที่แบบว่าเป็นจำนวนเงินเยอะเอาอย่างนี้ละกันมันไม่ได้เงินที่แบบโอ้โหยังแบบ ทำให้เรารู้สึกว่าได้กินได้ร่ำได้รวยแบบนั้นแต่ว่ามันมีความสบายใจขึ้นกับการทำงานจริงไหมฮะนะครับนะสวัสดีนะครับน้องกระแตณัฐพรสวัสดีน้องบูมภัทระนะพี่แอปเปิลดีบอกถูกต้องค่ะเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะตั้งใจชัดเจนมุ่งมั่นเหนื่อยฮะเหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อยนะเหนื่อยบ้างท้อบ้างบอกมีครบเลยนะฮะสำหรับไพ่ใบแรกทั้งเหนื่อยทั้งท้อจริงไหมจ้าน้องแม็กนะก็น่าจะจริงแหละสำหรับแม็กนะเพราะว่าโอ้โหขึ้นเหนือล่องใต้สุดๆนะฮะอืมพี่นิวบอกว่ายังทันไหมทันครับเพิ่งเปิดสีเหลืองไปบ้านเดียวเองพี่นะฮะอ่ะเรามาดูไพ่ใบที่สองของบ้านสีเหลืองนะครับ ไพ่ใบที่สองหมายถึงว่าตอนนี้คุณทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วคุณกำลังรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่คุณชัดเจนลงไปตรงนั้นไพ่ใบที่สองจะขยายไพ่ใบแรกนะครับเรามาดูกันสำหรับบ้านสีเหลืองได้ไพ่ใบนี้ครับนับหนึ่งนับสองนับสามคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ อ่าว้าวนะครับ เป็นไพ่ที่มองเครื่องบินเนาะเนี่ยมันบอกเลยว่าคุณหวังหวังกับงานชิ้นนี้มากๆเลยมีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือถ้าใครเป็นเรื่องความรักก็คือรักที่ชัดเจนมากๆนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันเหมือนกับความหวังคุณมีเต็มที่แต่มันเหมือนกับทำไมมันใหญ่ใหญ่ทำไมมันไม่แบบถาโถมกลับมาหรือว่าชัดเจนจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรจะเป็นเพราะคุณเกิดความหวังในชีวิตมากๆเลยหวังว่าครั้งนี้จะได้เป็นเงินเป็นทองคือเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหวังว่าจะมีเรื่องราวที่ทำให้เราสุขสบายมากขึ้นหวังว่าจะทำให้ชีวิตของเราได้ดีมากขึ้นมันมีบางอย่างที่คุณหวังมากๆเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะนะครับมันก็เลยเหมือนกับว่าตอนนี้ความหวังคุณเต็มเปี่ยมมากๆไพ่เลยเตือนว่าอย่าหวังเยอะไอ้สิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจดีอยู่แล้วแต่สิ่งที่ไม่ดีก็คือหวังมากเกินไปจงทำไปเถอะฮะทำไปเรื่อยๆนะสำหรับบ้านสีเหลืองนะใครที่แบบเรื่องความรักก็จีบไปเรื่อยๆใครเรื่องงานก็ทำงานไปเรื่อยๆใครเรื่องเงินก็ขยันไปเรื่อยๆไม่ต้องหวังนะบางคนหวังถึงโชคลาภถูกโชคถูกลาภรวยล้นฟ้านะเออถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหลักล้านสิบล้านหกล้านอะไรตามที่เขาได้ข่าวอะไรเงี้ยคือค่อนข้างหวังกับเรื่องการเงินสูงค่อนข้างจะหวังกับเรื่องราวต่างๆสูงที่ให้มันได้กลับมานะเพราะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยที่เลือกบ้านสีเหลืองใจเย็นๆนะครับนะจริงไหมครับพี่แอปเปิลดีจริงไหมน้องแม็กธีรทัศน์จริงไหมนะครับสำหรับพี่ฟาลึกฟุกนะฮะค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าอยากจะดีกว่านี้นะบอกเลยว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีกว่านี้ถูกต้องไหมครับอืม นะตั้งใจเพื่อให้คุณภาพชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นนะฮะนะครับอ่ะเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายแล้วดวงชะตาของเรานะต้องทำอย่างไรให้สุดปังดวงชะตาของเรานะครับต้องทำอย่างไรให้สุดปังนะสำหรับไพ่ใบนี้นะครับนะคุณได้ไพ่ใบนี้นะเรามาดูกันนะครับนะเออนะโอเคพี่ Apple ดีบอกทำไปเรื่อยๆถูกต้องครับทำไปเรื่อยๆนะสวัสดีพี่ตุ๊กตานิชาการบุญบุญสีเออบุญตรีนะพี่นกลำแพนน้องบัวลอยบอกว่าเลือกเลขสี่รอสักครู่เนี่ยอ่ะนับหนึ่งนับสองนับสามคุณได้ไพ่ใบนี้ครับอืม ไพ่บอกว่าให้คุณนั้นอย่าใจร้อนเห็นไหมครับอย่าใจร้อนเนาะแล้วก็ตอนนี้ปัญหาของคุณก็คือในเรื่องของสิ่งที่เจออยู่นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรือเรื่องอะไรก็อยู่เนี่ยตอนนี้ขอให้คุณใจเย็นๆลงก่อนมันเหมือนกับมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจอาจจะไม่ได้มีปัญหาก็ได้แต่มันเป็นเรื่องของการกังวลใจนะครับ ที่เรารู้สึกกังวล หรือว่าเราคิดค่อนข้างจะใหญ่คิดว่าเราจะได้กลับไปในลักษณะที่มั่นคงในชีวิตมากขึ้นเราจะมีความสุขมากขึ้นหรือหวังในเรื่องของโชคลาภมากขึ้นมันใหญ่มากๆเลยเนี่ยไพ่ก็เลยอยากจะให้คุณนั้นใจเย็นนะใจเย็นๆลงหน่อยนะครับดับดับความกระตุ้นที่มันมากเกินไปไม่ใช่ว่าไม่มีนะต้องมีนะแต่ว่ามันมากเกินไปในบางเรื่องบางอย่างนะครับนะณตอนนี้นะครับใจมันร้อนรนนะครับหลายเรื่องเลยที่สำคัญไพ่บอกเลยครับว่าตอนนี้จิตใจคุณโคตรหงุดหงิดเลยอะ จริงไหม มีเรื่องกังวลใจมีเรื่องหงุดหงิดไม่สบายอกไม่สบายใจนะมีเรื่องอยากจะให้เป็นแบบนั้นอยากให้เป็นแบบนี้ค่อนข้างจะมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกแบบกังวลใจอยู่บ้างเล็กน้อยถึงปานกลางเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นนะครับเรียกได้ว่าเอ่อมีมีมีเรื่องบางอย่างที่มัน มันยังไม่ใช่ใจของเราแท้ๆอะไรแบบนี้นะประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอย่าไปคิดอะไรมากสุดท้ายไพ่มันก็เลยบอกว่าสิ่งที่ทำอยู่ไอ้ทำไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเยอะอย่าเพิ่งไปทำอะไรเยอะทำต่อไปเรื่อยๆมันยังไม่เห็นเป็นรูปร่างก็จริงนะมันยังไม่เห็นเป็นเป็นปราสาทมันยังไม่เห็นว่าเป็นเงินที่ได้เข้ามาเยอะแยะแต่ถามว่าคุณมีความสุขกับมันไหมดูแล้วมีความสุขกับมันนะนะเพียงแต่ว่าเราอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยที่ใหญ่กว่าเดิมในประมาณอย่างเงี้ยครับนะด้วยงานชิ้นนี้อะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลหรือว่าตอบโจทย์ได้อย่างดีขึ้นนะและวิธีการมูนะครับให้คุณมูนะมูเตลูไพ่ใบสุดท้ายสองอย่างครับอย่างที่หนึ่งคือไปดูหิ้งพระหิ้งเทพและบ้านของคุณว่าความสว่างเพียงพอหรือเปล่านะ อ่านะครับและอย่างที่สองก็คือน้ำพร่องหรือเปล่านะครับเพราะน้ำกับไฟในบ้านของคุณน่าจะมีปัญหาบางจุดบางอย่างนะหรือถ้าเพียงพอแล้วนะครับนะมีน้ำมีไฟพร้อมอะไรเงี้ยก็ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างและทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะบริจาคน้ำนะครับลงทานเกี่ยวกับออกน้ำนะถวายน้ำปานะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้ชีวิตคุณรวยแล้วก็พุ่งทะยานมากขึ้นจำไว้อย่างเดียวบ้านสีเหลืองคุณถูกโฉลกกับการทำบุญด้วยแสงสว่างและการทำบุญด้วยน้ำหรือสัตว์น้ำปล่อยน้ำไอ้ปล่อยนกปล่อยปลานะฮะหรือว่า ออกลงทานให้น้ำนะอย่าขาดน้ำเด็ดขาดทำบุญเสร็จต้องกรวดน้ำนะหรือว่าถวายเทียนถวายหลอดไฟให้เกิดความสว่างเสมอๆแล้วชีวิตคุณจะพุ่งมากๆพุ่งอย่างไฟที่เห็นแบบนี้เลยเนี่ยขออย่างเดียวว่าอย่าหยุดทำมันเหมือนกับว่าชีวิตคุณนะบ้านบ้านสีเหลืองนะบอกงี้แล้วกันว่าบ้านสีเหลืองชีวิตคุณคือต้องสู้ถึงจะชนะครับอืม ต้องอดทนต้องเจอปัญหาหนักอกหนักใจเป็นประจำแบกรับปัญหาค่อนข้างเยอะและคิดว่าชีวิตคุณภาพชีวิตจะดีขึ้นแต่มันก็ยังไม่ดีสักทีเนี่ยใจเย็นๆนะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับน้ำกับไฟบ่อยๆแล้วจะปังมากๆครับอ่ะโอเคสำหรับบ้านสีเหลืองถูกต้องไหมครับใช่ไหมฮะแม่นหรือเปล่าไหนลองวิพากษ์วิจารณ์กันมาเนี่ย